อืม ทำลายอะไรกันเนี่ย โอ้ Destroy เอช เอ็ม จี ว้าว ได้งานดีมาแล้วหนึ่งชิ้นไปแล้ว ทำลายปืนกลนะครับผมทำลายปืนของข้าศึกนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เฮลิคอปเตอร์ไปเพราะว่ามันมีเวลา เก้านาทีนะครับ ไปด้วยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะเร็วที่สุดแล้วฮอที่เราจะใช้ก็คือ Little Bird นะครับไปเลยมีเวลาเก้านาทีในการถล่ม ช่วงเวลากลางคืนซะด้วย สตาร์ทเลย เอาละใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว อีก สองพันห้าร้อย feet อืม thirty second <laughs> สามสิบวิใกล้ถึงละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะ <laughs> หลบหลบไอ้ฐานนี่ก่อนเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งยิงบอมมา ซวยเลย ภารกิจไม่ยากครับภารกิจนี้เราสายนักฆ่าอยู่แล้วเนาะ เอาละ จอด ไปลุย go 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 เอาปืน ปืนนี่ไปเลยดีกว่าปืนไอเนี่ยปืนผู้ดีนะเอาปืนผู้ดีไป อืมเมื่อกี้เหมือนเห็นเอเทนนะแต่เอเทนยังเพิ่งมากาดยิงตรงนี้นะ <laughs> ภารกิจนี้เราจะทำคนเดียว ไม่เห็นหัวคนเลย นี่ไง ล่วง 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 มาดิ เช็ค นี่ใช่ไหม ใช่ด้วยแม่งหัวโคตรดำเลย คือมันใส่หมวกกันอะมืดมาก ตรงนี้มีเต็นท์ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อปิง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 เฮ้ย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  อย่าอย่านะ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  โผล่ไหมโผล่ไหม คือมันรำคาญไอ้ตรงภาษาอังกฤษมันอะมันบังอะตอนเนี้ย อืมล่วง มันปิดบังเปียบเลยเนี่ย เฮ้ยไม่ตายด้วยเว้ยไอ้นี่ดวงดีวะ ว่ามา มันไปหลบไหนมันวะนะ ถ้าทำไม่โอ้ไม่ได้เอาระเบิดมาด้วยช่างมันเถอะเราไม่ได้ใช้ระเบิดอยู่แล้วนี่ ล่วง ล่วง เฮ้ยกระตุกอะไรวะใจเย็นใจเย็น มันจะกระตุกกระตุกจริงๆวะนี่ เคลียร์ หรือเปล่า อ่ะวางเลย วางระเบิดก่อน อืมตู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 ไปหนี ให้หนีออกจากที่นี่ประมาณสองร้อยฟีตนะครับ เอ เท็น มึงก็บินว่อนเลยเนาะ ไปหลบเลย ใกล้ละใกล้ละ ตุ้มเรียบร้อยผ่าน ไม่ยากครับ easy easy นะภารกิจนี้เราสายนักฆ่าอยู่แล้วเนาะเราผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แหละภารกิจทำลายปืนกลของข้าศึกนะครับ